เวลา 13:47 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาสให้พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสถาปนาเลื่อน และตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะจำนวน 101 รูป ตามพระบรมราชโองการ ลงวันที่ 27 มิถุนายน 2566 และวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เฝ้าถวายสักการะ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหิรัญบัฏ เครื่องประกอบสมณศักดิ์ สัญญาบัตร พัดยศ และผ้าไตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง มีพระสงฆ์ที่เข้ารับพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นต่างๆ ดังนี้ พระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏ 6 รูป พระราชาคณะชั้นธรรม 16 รูป พระราชาคณะชั้นเทพ 14 รูป พระราชาคณะชั้นเทพต่างประเทศ 1 รูป พระราชาคณะชั้นราช 23 รูป พระราชาคณะชั้นสามัญ 39 รูป และพระราชาคณะชั้นสามัญต่างประเทศ 2 รูป ทั้งนี้ตามธรรมเนียมที่คณะสงฆ์ถือปฏิบัติมา พระสงฆ์ได้เข้ารับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ในวันรุ่งขึ้นพระสงฆ์ทั้งนั้นจะเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชเพื่อรับฟังพระโอวาทสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่